สวัสดีค่ะ พบกับเพื่อนรักนักอบ EP 26 และเชฟนุ่น ที่จะพาทุกคนเข้าครัวทำเบเกอรี่ พร้อมสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยแบบเชฟตัวจริงกันค่ะสำหรับวันนี้พ่อค้าแม่ค้าที่มองหาเมนูทำขายช่วงวันหยุดยาวพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะนุ่นจะพาทุกคนเปลี่ยนพิซซ่าธรรมดาให้เป็นเมนูใหม่ ด้วยการผสมผสานระหว่างเพรทเซล ซึ่งเป็นขนมปังรูปไขว้สุดว้าวกับพิซซ่าเข้าด้วยกัน และ up ความอร่อยด้วยซอสพิซซ่า รับรองว่าขายดีแน่นอนค่ะ และซอสพิซซ่าที่เราเลือกใช้ คือซอสพิซซ่าตราคนอนะคะ สามารถดูโปรโมชั่น และเลือกซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขา หรือสั่งซื้อได้เลยที่แมคโครโปรค่ะ และวันนี้นุ่นจะพาทุกคนไปเลือกซื้อด้วยกันค่ะ ช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาทำเมนูเบเกอรี่กันต่อเลยค่ะ ซึ่งเมนูในวันนี้มีชื่อว่าเพรทเซลพิซซ่าค่ะ แต่ก่อนจะไปเริ่มทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง Unilever Food Solution มือโปรความอร่อยไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อย ที่เรานำมาฝากพ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะทำตัวแป้งก่อนนะคะ เริ่มจากเอาน้ำอุ่นใส่ชาม ตามด้วยยีสต์ค่ะ คนค่ะ ให้ยีสต์ละลายนะคะ ไม่จับตัวกันเป็นก้อน พอยีสต์ละลายแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ลงไป ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่เนยละลายลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ของแห้งลงไป นั่นคือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็แป้งขนมปัง คนให้เข้ากันเลยค่ะ ตัวเพรทเซลนะคะ เราไม่จำเป็นต้องนวดเลยค่ะ แค่คนให้เข้ากันก็พอ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนหมดผงแป้งเลยค่ะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ โดยปิดพลาสติกแรปค่ะ เราจะพัก 15 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะพักครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราจะนำมากลับแป้งนะคะ ก็คือดึงนะคะ ดึงขอบแป้งเข้ามาแบบนี้ค่ะ ทุกมุมเลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะปิดกลับไปแล้วก็พักอีก 30 นาทีค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้ง 30 นาทีนะคะ เราจะมาผสมตัวน้ำเบกกิ้งโซดากันก่อนนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเบกกิ้งโซดานะคะลงไป แล้วก็คนค่ะ ให้ละลายเลยนะคะ พอละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ค่ะ เราไปขึ้นรูปกันค่ะ ตอนนี้นะคะ พักแป้งครบ 30 นาทีแล้วนะคะ แป้งของเราก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาขึ้นรูปกันค่ะ ก็นำออกมาได้เลย จับแป้งเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ติดนะคะ นวดสักเล็กน้อยนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราจะแบ่งแป้งค่ะเป็น 6 ชิ้นนะคะ ใครจะชั่งก็ได้หรือว่าจะตัดแบบรุ่นเลยก็ได้นะคะ ก็คือแบ่งครึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่ง 3 เราก็วางพักไว้ก่อนได้เลย แล้วก็ก่อนขึ้นรูปอย่าลืมอุ่นเตาอบค่ะ 220 องศาเซลเซียสนะคะ ไฟบนล่าง เรามาเริ่มขึ้นรูปกันค่ะ ถ้าแป้งเริ่มติดนะคะ ก็เอาแป้งนวลนะคะ จับนะคะ ขึ้นรูปนะคะ จับเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆคลึงนะคะ ใช้2มือนะคะ ค่อยๆคลึงไปอย่างนี้ ถ้าเริ่มรู้สึกเหนียวติดนะคะ ก็จับแป้งเล็กน้อย อย่าใส่แป้งเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่แป้งเยอะเราจะกลิ้งไม่ไปนะคะ มันจะฝืดนะคะ อย่ายืดเร็วนะคะ ถ้าเรายืดเร็วเกินไป แป้งจะขาด ค่อยๆนะคะ ค่อยๆคลึงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พอเราได้เส้นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาม้วนกันค่ะทำเป็นตัวยูแบบนี้พัน2รอบ 1 2 ตวัดกลับมา เราก็กดอย่างนี้ค่ะ เป็นเพรสเซลแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็ยกไปวางบนถาดที่รองกระดาษไว้นะคะ แล้วเราก็ทำต่อได้เลยพอเราขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแช่ในน้ำเบกกิ้งโซดานะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ตัวเพรสเซลของเราค่ะ มีความนุ่มหนึบนั่นเองนะคะ เราเอากระชอนวางไว้เลยนะคะ เราก็ยกตัวเพรสเซลของเรานะคะ ไปวางแบบนี้ แช่สักประมาณ 10 วินะคะ แต่ถ้าอยากให้เหนียวมากๆ ก็สัก 20 วิได้ค่ะ พอแช่เสร็จแล้วนะคะ เราก็สะบัดแบบนี้ แล้วก็เอากลับมาวางในถาดนะคะ ค่อยๆนะคะ เราก็จัดทรงนิดนึงค่ะ พอครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบค่ะที่ 220 องศานะคะ ประมาณ 8 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ อบสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาทาตัวซอสกันนะคะ ตัวซอสนะคะ นุ่นเลือกใช้ซอสพิซซ่าตราคนอนะคะ เพราะว่ารสชาติของซอสเนี่ยอร่อยแบบพิซซ่าต้นตำรับเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ ทาลงไปเลยค่ะ เยอะๆฉ่ำๆเลย เพราะว่าอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นนะในซอสนะคะ จะมีเนื้อด้วยนะคะ พอเราทาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโรยนะคะ เป็นปูอัดไส้กรอกนะคะ หรือใครจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะโรยชีสนะคะลงไป แล้วเดี๋ยวเรานำไปเข้าอบค่ะที่ 200 องศานะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กับเมนูเพรทเซลพิซซ่าค่ะ ต้นทุนเพียงชิ้นละ 14 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากอัพกำไรนะคะ นุ่นแนะนำเลยขายชิ้นละ 35 บาทค่ะ หรือจะจัดเป็นเซตนะคะ เซตละ 3 ชิ้นแบบนี้ในราคา 100 บาท คุ้มค่าแบบนี้ลูกค้าชอบแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากพูดคุยกับเชฟนุ่น สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง Unilever Food Solution มือโปรความอร่อยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร รอติดตามชมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย